ครับ
อ่ะพี่ไบร์ทโดนเมื่อกี้โดนแซวเยอะเลยเรื่องเต้น
เออเออเฮียแดนซ์
ครับ
ยังไงเขา
ทักษะเรามันยังไงทักษะ
เออ
ปรามาสเราอย่างนี้
ถูกแล้วครับปั๊บไม่ไม่ไม่ปามากครับถูกแล้วครับผมว่าถูกทุกคนพูดได้ถูกต้องทุกหมดเลยครับ
เราไม่อยากแก้
เราจะไม่แบบ
คือเราไม่มาทางนี้
ข่าวเลย
เออ
เลย เราไม่มาทางสายเต้นเลย
ไม่คือมันยากนะพี่หมายถึงว่าคืออย่างที่บอกซีนเต้นอันเนี้ยมันไม่ใช่ซีนเต้นที่แค่แบบ แค่เต้นอ่ะมันมีเรื่อง blocking มันมีเรื่องแบบเต้นแล้วคุณต้องรู้ด้วยว่าประโยคเนี้ยพูดว่าอะไรจะต้อง อารมณ์แบบไหนแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ต้องแบบ
อ๋อ
คือเหมือนแสดงไปด้วยเต้นไปด้วยฟังเพลงไปด้วยแล้วก็มี blocking แล้วก็มีคิวกล้องแบบ
มันต้องใช้มันต้องแยกทักษะ
ยากผมเต้นให้ถูกอย่างเดียวผมก็ยากแล้วอะไรเงี้ยมัน
เออ
ไม่ไม่เป็นครับ
แล้วลักษณะแล้วลักษณะเป็นไงไบร์ทเขาบอกว่าขากับแขนเราไปฝั่งเดียวกันน่ะ
ไปทางเดียวกันอย่างเงี้ยลูกมันยังไง
มันโลกไปหมดนะครับหมายถึงว่าเคยแบบเคยคือบางทีเราแบบต้องถามตัวเองว่าเวลาเราเดินก้าวขวาแล้วแม่งมือไหนไปทางหน้าอะไรเงี้ยมัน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 รวนไปหมดครับมันเป็นอะไรที่เรา
เออ เออ เออ
ไม่ถนัดจริง ๆ แหละใช่
แต่ตอนถ่ายทำเป็นไงบ้างเห็นภาพออกมาก็ดีมะดีงามอยู่
เออ
ยังไม่ได้ดูเลยครับมันจะตื่นเต้นมากเลยคือจริงๆวันนี้ไม่ห่วงอะไรในหนังเลยห่วงซีนเต้นอย่างเดียว
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ teaser ที่ปล่อยมาถือว่าดีนะ
ดีมาก
ก็ดูพลิ้วนะดูพลิ้ว
แต่เห็นไบร์ทอยู่นิดเดียวเองตอนนี้
นั่นแต่สิ
มันแสดงว่าเขาให้เป็นลุ้น
แต่
โอ้ยผมว่าเต้นมีสองนาทีสามนาทีเหมือนกันนะซีนเต้นอย่างเดียวใช่ใช่ครับ
หรอแล้วเต้นถ่ายทำจริงๆกี่นาที
สองวันครับ
โอ้โห
คุ้มเนาะ
ไม่ไม่เพราะว่าจริง ๆเขาเขาแบบเขาเขาเขาลงทุนกับซีนเต้นมากๆนะหมายถึงว่าเราถ่ายหนังเราถ่ายหนึ่งกองใช่ไหมแต่ซีนเต้นคือเราเอากองที่เป็นเหมือน
เออ อืม
กองบอลิวูดมาเลยมาทำเลยทีมบอลิวูดตากล้องตากล้องทุกอย่างคือแยกหมดอะไรเงี้ยครับแล้วก็
เออเออมาดูแลเลย อืม
cut เยอะมากๆมีแคบมีกว้างมีแบบกล้อง dolly คือเพื่อให้ มันดูอลังการที่สุดเพื่อได้เห็นมุมเยอะที่สุดอะไรเงี้ยครับ
เออ เป็นมุมภาพของบอลิวูดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเห็นบอกว่าเดี๋ยวไบร์ทจะแก้ต่างด้วยการโชว์เต้นอัดคลิปลงโซเชียลตัวเองเลยเออยัง
โชว์เต้น ณตอนนี้เลย
ผมไม่มีครับไม่ไม่น่ามีครับไม่น่าจะมีครับ
ไง อ้าว โธ่ส่งไปไม่มีเลยเหรอพ่อ
ไม่มีครับ
จะไม่เต้นให้เขาดูซะหน่อยเหรอ
ไม่ครับ
เฮ้ยเอาเรื่องหน่อย
เพราะว่าจะได้พิเศษเฉพาะใน Congrats My Ex เท่านั้นครับ
เออ เดี๋ยวถ้าเต้นตอนนี้เดี๋ยวคนจะไม่ดูข้างใน
ใช่ มันมันเป็นเขาเรียกมันเป็นไฮไลท์ มันเป็นแบบของหาดูยากครับ
อุ้ย rare item เลยเหรอ
และไอเทม
สุดๆครับ อาจจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของไบร์ท
อาจจะครั้งเดียว
วชิรวิชญ์ครับผม ครับ
ไบร์ทมันไปไม่ได้จริงๆกับการเต้นเลยเหรอ
ไม่ผมชอบผมผมโอเคนะ ผมชอบเต้นแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พอมันแบบมันกดดันอ่ะ มันแบบทั้งเต้นแล้วเต้นอินเดียก็ไม่ได้เหมือนเต้นปกติแล้วเหมือนเขาเรียกว่าอะไรมัน
อืม เออ จังหวะ movement อะไรต่าง
อืมมันยากแต่แต่แต่ว่าพี่เบลแบบ ผม Amazing มากหมายถึงว่าคือเต้นไม่ได้
ๆลอง อืม หอม
ไม่ได้แพ้ชาวอินเดียเลยไงพี่เบลเต้นเต้นเก่งมากก็ทำให้ผมดูแย่ลงไปอีกอะไรเงี้ยใช่เพราะทุกคนเต้นเก่งหมด
เออ เออ
หรือจริงๆเรามีเวลาซ้อมน้อย
ผมไม่ซ้อมเยอะผมซ้อมแบบ
เออหรือเปล่า เฮ้ย
ทุกคนพยายามหาข้อแก้ต่างให้เธออยู่แล้วตอนเนี้ยเออ
เหรอ เออ
ผมซ้อมอยู่ห้าวันเจ็ดวันอ่ะ
เออ
เออ
เพื่อเพื่อสามนาทีนะครับ
เพื่อสามารถ
ไม่แต่เราก็ซ้อมห้าทีแล้วขอเบรกตลอดหรือเปล่าไงเออเขาบอก
ไม่ไม่ซ้อมเยอะผมผมแบบเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนเราเราต้องแบบ เก่งมากวชิรวิชญ์ไป
ให้กำลังใจตัวเอง push up เออ
แต่ถ้าเลือกได้ก็ขอร้องอย่างเดียว
ครับ <laughs> เพลงอินเดียก็ร้องไม่ไหวยากมากเลย
เออจริง
ยากยาก
แต่แต่เรื่องนี้เราก็หลายหลายฉากที่ต้อง
อ่ะพี่ไบร์ทถามเรื่องเออ
challenge ความสามารถตัวเองเหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่ครับคือมันดันเป็น ตัวละครที่ผมมารับแล้วดันมีความสามารถเยอะมากๆคือเขาเป็นคนที่แบบเหมือนขี้เบื่อและชอบเปลี่ยนกิจกรรมทำตลอดตลอดอะไรเงี้ยแล้วมันกลายเป็นว่าเราที่เข้าไปเล่นเป็นเขาเราก็ต้องเหมือนไปไปเรียนทุกๆอย่างที่เขาทำเป็นเพื่อที่เราจะได้แสดงออกมาได้อย่างสมจริงอะไรเงี้ยครับ
เออ
อ่ะไบร์ทกับการนี้กับการตอนเป็นผู้บริหารละกัน
อ่ะพี่ไบร์ทถามเรื่องคอน
ครับ
เป็นไงบ้าง
ครับเหนื่อยครับเหนื่อยมากเลยครับ
เออ
<laughs> ก็
จริงๆมันอืม
เหมือนเออเขาเรียกว่าไงอ่ะคือผมก็มีโอกาสได้ลองได้ลองทำธุรกิจอยู่แล้วในแบบแบรนด์เสื้อผ้าตัวเองตัว stuff อะไรครับแต่ว่าพออันเนี้ยมันมันก็เหมือนว่ามันเป็นอีกธุรกิจอีกอย่างหนึ่งที่เราเพิ่งเริ่มเข้ามาเข้ามาทำเราก็ยังพอเขาเรียกอะไรยังพอมีประสบการณ์จากอันเดิมแต่ว่าพอมันอยู่ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยครับก็มีอะไรที่ต้องปรับอยู่แล้วก็จริงๆก็ตอนนี้ก็กำลังตามหาทีมที่ลงตัวไปด้วยกันยังยังต้องการรับเพิ่มอีกหลายๆคนมากๆไงก็ฝากติดตามทางโซเชียลของของ Cloud ไนน์
เออ
นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดรับสมัครงานหลายตำแหน่งเลย
คราวนายบอกว่าจะเปิดรับพนักงานหนึ่งร้อยคนเลยเออยังไงพี่ไบร์ท
เอามาทำอะไรครับ
เอาบริษัทเราใหญ่นะ
ไม่ ไม่ถึงไม่ถึงครับ
ต้องดูแลหลายภูมิภาคแฟนคลับเราเยอะไง
มีศิลปินคนเดียว
เออเออ
ก็เดี๋ยวอนาคตด้วยไงมาปูรากฐานก่อน
เออ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวรับอีกหลายตำแหน่งเลยครับยังไงก็ให้ที่สนใจเข้ามาทำงานด้วยกันได้
อ่า
เริ่มเริ่มชินกับคำว่าผู้บริหารยังคะ
ไม่ชินเลยครับจริงๆ
ซีโอ
จริงๆรู้สึกว่าชอบเวลาคนเรียกแบบเรียกไบร์ทเรียกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมรู้สึกว่าจริงๆเรามีหลายบทบาทแต่เราก็ยังอยากเป็นน้องๆของทุกคนเหมือนเดิมอันนี้มันเป็นแค่แบบอีกหนึ่งอย่างที่เราที่เราเข้าไปทำ
เออ เอออย่างนี้ถ้าพนักงานมาสมัครงานเรียกน้องใบน้องใบอย่างนี้ได้ไหมพนักงานนะ
สม
ทุกวันนี้ก็เรียกอย่างนั้นนะจริงๆไม่มีใครไม่ได้
ไม่ไม่ต้องเรียกบอสหรือเปล่า
เรียกไม่ไม่ครับแล้วแล้วแต่บอสเวลาเรียกจะเป็นกันแน่กันแหน่แบบบอสคะอย่างเงี้ยจะมีแต่ว่า
อ่า
แต่ว่าจะไม่
ประชับหน่อย
โดนบ่อยไหมโดนบ่อยไหมนะที่แบบโดนแกล้ง
กับคุณไบร์ทคะอย่างเงี้ยจะมีครับแต่ว่าแต่ว่าก็
เออ
ที่ผ่านมาให้คะแนนตัวเองกับการเป็นผู้บริหารเท่าไหร่
แกล้งกันน่ารักน่ารัก
เออ
ยากจัง
ร้อยเลย
มันยังยังเป็น
ทันไหม
step เรียนรู้
ให้เต็มเลย
เจ็ดแล้วกันเจ็ดแล้วกัน
อ่ะเจ็ด
เจ็ดเต็มร้อยเลยเหรอคะ
ไปเรื่อยๆเต็ม
เจ็ดเต็มสิบ
เต็ม
สิบอ่ะพี่ไบร์ทถามถามคอนเสิร์ต
ครับ
แล้วตอนปลายปี
สุดท้าย
ครับ
สุดท้าย
ที่เราที่เราไปกับพี่วิน
เอาใน Side by Side ที่
Side by Side ใช่ไหมครับ
เออ
กัมพูชา
ใช่
กัมพูชา
อ่า
อ่ะสุดท้ายทิ้งท้ายเราโพสต์ซึ้งเลย
โอเค อืมก็เป็นผมว่าเป็นเป็นครั้งสุดท้ายของของทัวร์ Side by Side
อืม
คือเขาเรียกว่าอะไรเราอยู่กับคอนเซปต์นี้มานานเราอยู่กับ setlist ที่เป็นเพลงประมาณนี้มานานจนเราแบบ
อืม
ผูกพันเรารู้สึก happy กับกับกับเขาเรียกอะไรกับกับไวแบบนี้คือต่อให้เราเล่นเราเจอวินในงานอื่นๆมันก็จะไม่ใช่ Side by Side อีกแล้วอะไรเงี้ยมันก็มีความใจหายครับ
ค่ะ เออจริงๆมันมันผูกพันกันมานานเนอะเป็นพี่เป็นน้องกันมาอย่างเงี้ยพอวันหนึ่งมันต้องแบบต่างคนต่างไปเติบโตมัน
ครับ ครับ ครับอืมผมว่าไม่ค่อยต่างครับจริงๆผมรู้สึกว่าตอนอยู่ที่เดียวกันก็ต่างคนก็ต่างทำงานของเรากันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเรามีงานอะไรเราก็มาร่วมทำงานด้วยกันอย่างผมเชื่อว่าหลังจากนี้ครับต่อให้ผมกับวินจะไม่ได้อยู่ในบ้านหลังเดียวกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วเรายังมีงานอะไรที่ได้ร่วมกันอีกหลายอย่างแน่นอนครับ
เออ
งั้นแสดงว่ามีโปรเจกต์ที่มีโอกาสได้ร่วมงานกันแน่
มีเห็น
เนี่ยจริงๆปีหน้าก็มีมีมีผมต้องทำอะไรกับวินแน่ๆแล้วหนึ่งอย่างแต่ยังบอกไม่ได้
อ่า
ๆอ่
อ่
ครับ
า
ไม่แต่เห็นแบบ
า
อ๋อจะมีเซอร์ไพรส์อีกแล้วเหรอ
ว่าพอจบคอนเสิร์ต
ครับอะไรนะครับ
เออ
ถามได้ไหม
อ่ะบอกว่าเห็นว่าหลังจากจบคอนเสิร์ตก็คือเขียนระบายถึงกันและกันด้วย
ระบาย
เอาระบายไง
ไม่ใช่เขียนระบาย
ความในใจ
ไม่เขียนเขียน
อ่าความในใ
อ่ะความในใ
ขอบคุณ
จ
จ
เขียนขอบคุณเพราะว่าหมายถึงว่านอกจากอยากจะขอบคุณวินผมอยากจะขอบคุณเหมือนแฟนคลับทุกคนเลยที่แบบ
อืม
คือ Side by Side มันเป็นคอนเสิร์ตที่เราเล่นหลายประเทศแล้วเราใช้เวลานานในการทำแล้วบางที แฟนคลับที่เราได้เจออะไรเงี้ยเขาไม่ได้ บางทีเราก็เจอหน้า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 เดิมอะแล้วเรารู้สึกขอบคุณมากๆที่เขาแบบเหมือนเขาแบบ
อืมอืมอืม
support เขาพร้อมที่จะตามเราไปในทุกประเทศเขาอยากที่จะได้ดูโชว์เรา ที่มันพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นในตลอดหนึ่งช่วงปีอะไรเงี้ยเราอยากจะขอบคุณทุกๆคนเลยแล้วเราก็อยากจะขอบคุณวินด้วยแหละจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอก
อืม
Side by Side คือตัวหลักมันคือผมกับวินเนาะ
อืม
คืองานมันจะออกมา flow ไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าเราสองคนไม่เป็น partner ที่ดีต่อกันเราก็อยากจะขอบคุณทุกคน
นี่ ไม่มีวันปล่อยมือ
ครับ
พอจะแง้มได้ไหมคะปีหน้าโปรเจกต์ที่ที่บอกว่าคู่กันเป็นประมาณไหน
เออ เป็นเพลงหรือเป็นงานแสดงหรือยังไง
เป็นโฆษณาครับ
เออ
อ๋อ อ๋อพรีเซนเตอร์เนาะ
เออ
ว่าโปรเจกต์เออก็คิด
จบเลยเออโปร
เดี๋ยวนะ
ว่าซีรี
เจกต์
เรารีบเฉลย
ส์เนอะ
ผมก็
อ่ะ
ไปหน่อย
ไม่ได้ใช้คำผิดว่า
เออ
เออ
เรารีบ
อ่ะ
ถูกถูก
เฉลยจังเลยอะ
เรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้ายพี่ไบร์ท
ถูกว่า
แต่เดี๋ยวนี้งานคอนเสิร์ตของเรา
อืม
ครับ
เอ่อตอน
คอนคอนเสิร์ต
in-house
ไม่ได้จบละ
อ๋อครับผมก็เดี๋ยวปลายปีครับผมยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ธันวานี้นะครับศูนย์สิริกิติ์ครับก็เป็น first fan meeting ของผมเลยสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับก็เข้ามาสนุกด้วยกันได้บอกได้เลยว่าอบอุ่นมีเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมายแล้วก็สนุกแน่นอนครับ
คอนเสิร์ตนี้จะได้เห็นอะไรบ้าง
อ่ะพี่
เออ
อืม
ครับ
fan meeting ครั้งนี้มันมี
คอนเสิร์ตนี้จะเห็น
เห็นอะไรที่ไม่ได้เห็นหลายอย่างครับ
ว้
นี่
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าอย่างที่บอกครับคอนเซ็ปต์พอมันเป็น
าย
home party ผมรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมา
เออ
อบอุ่นมาสนุกด้วยกันผมเชื่อว่าคอนเสิร์ตนี้จะเป็นคอนเสิร์ตที่ตั้งแต่ต้นจนจบทุกคนจะได้แบบมีรอยยิ้มแล้วก็เหมือนแบบกลับบ้านไปทุกคนจะ fulfill กับกับคอนเสิร์ตนี้แน่นอนครับ
นี่
จะเห็นทุก moment ของไบร์ทไหมฮะสำหรับคอนเสิร์ตนี้
อ่ะ
ทุก movement หรือ moment นะครับ
โมเมนต์โมเมนต์
อ๋อ moment
movement ก็ได้ค่ะ
เออ
movement อาจจะน้อยหน่อยแต่ว่า moment ที่น้อยครับ
เอออ่ะอีกหนึ่งเรื่อง
มีเกรซไหมคะ
โอเค
ค่ะ
มีเกรซ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะได้
มีครับมี guest ครับมี guest ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่ไบร์ท
ได้ครับ